สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกันกับครูบอสนะครับในวิชาดนตรีนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับครูบอสจะพาไปเรียนนะครับในเรื่องของการร้องเพลงและการปรบมือเข้าจังหวะในการร้องเพลงนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับไปเรียนกันเลยครับไปกันเลย
เดี๋ยวเรามาดูนะครับการอ่านบทกลอนประกอบจังหวะนะครับ จังหวะสามารถใช้เป็นตัวกำหนดความเร็วความช้านะครับในการอ่านบทกลอนด้วยนะครับ จะช่วยให้เรานะครับอ่านบทกลอนได้ถูกต้อง มีความพร้อมเพรียงนะครับทำให้บทกลอนมีความน่าสนใจและไพเราะยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเรานะครับสามารถอ่านบทกลอนประกอบจังหวะได้ดังนี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างบทกลอนนะครับ บทกลอนนี้ชื่อว่านี่ของของเธอนะครับจะอ่านแบบนี้นะครับนี่ของของเธออ่ะอันนี้นักเรียนจะเห็นตัวบวกอีกแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ครูบอสนะครับจะให้นักเรียนนะครับปรบมือไปพร้อมคำที่มีตัวบวกอยู่ด้านล่างนะครับ อย่างเช่นครูบอสจะอ่านให้ฟังนะครับแล้วก็เคาะจังหวะให้ด้วยนะครับ 1 2 3นี่ของของเธอนั่นของของฉันมันสับเปลี่ยนกันฉันคืนให้เธอนี่ของของเธอที่ทำตกไว้ฉันนี้เก็บได้นำมาให้เธอ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับให้นักเรียนนะครับฝึกอ่านแล้วก็ปรบมือไปพร้อมกับคำที่มีสัญลักษณ์ตัวบวกนะครับที่อยู่ด้านล่างของคำนะครับไปด้วยนะครับ นักเรียนลองฝึกดูนะครับ ให้ผู้ปกครองช่วยสอนก็ได้นะครับถ้านักเรียนยังอ่านไม่คล่องนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพลงที่ครูบอสจะให้นักเรียนนะครับ ร้องให้ได้และจำให้ได้นะครับจำเนื้อให้ได้นั่นก็คือเพลงช้างนะครับในเวอร์ชั่นต้นฉบับนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันเริ่มแรกเลยนะครับของเพลงช้างนะครับซึ่งผู้ประพันธ์นะครับก็คือคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงนะครับ คุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงท่านก็คือบุตรสาวนะครับของหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงหรือที่เรานะครับรู้จักกันในนามของพระเอกในบทละครเรื่องโหมโรงนั่นเองนะครับ เนื้อเพลงช้างนะครับก็จะมีอยู่ว่า ช้างช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวนะครับอันนี้คือ เนื้อร้องนะครับที่ถูกต้องถูกลิขสิทธิ์ตามต้นฉบับนะครับ ส่วนใครนะครับที่รู้จักเนื้อร้องที่ผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับนั่นก็คือเนื้อร้องที่ผิดไปจากต้นฉบับแล้วนะครับ ครูบอสนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนักเรียนนะครับ ร่วมกันร้องเพลงช้าง โดยใช้เนื้อและทำนองตามต้นฉบับดังเดิมนะครับ ตามที่คุณครูได้สอนให้นักเรียนนะครับได้ฝึกร้องนะครับ เพื่อรักษาและสืบสานเพลงไทยอันทรงคุณค่านี้สืบไปนะครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับ นักเรียนลองท่องตามครูบอสดูก่อนนะครับ ช้างช้างช้าง หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เดี๋ยวคราวนี้ครูบอสจะลองร้องเป็นทำนองให้ฟังนะครับนักเรียน ช้างช้างช้าง หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เดี๋ยวคราวนี้นะครับลอง ร้องไปด้วยและปรบมือเข้าจังหวะไปด้วยนะครับ หนึ่งสองสาม ช้างช้างช้าง หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน ให้นักเรียนนะครับลองฝึกอ่าน ให้คล่องดีซะก่อนนะครับ แล้วค่อยมาฝึกร้องให้เป็นทำนองตามที่ครูบอสได้สอนไว้นะครับ ก็คราวนี้ก็ ให้นักเรียนไปฝึกนะครับ
คราวนี้ครูบอสนะครับจะให้นักเรียนไปฝึกร้องเพลงช้างที่ถูกต้องนะครับ และให้นักเรียนนะครับอัดวิดีโอลงไลน์กลุ่มของนักเรียนนะครับ โดยให้นักเรียนร้องเพลงช้างที่ถูกต้องนะครับ นักเรียนจะร้องคนเดียว หรือจะร้องกับผู้ปกครองหรือพี่น้องก็ได้นะครับ เสร็จแล้วลงในไลน์กลุ่มของนักเรียนนะครับ เดี๋ยวครูบอสจะเข้าไปฟังนะครับ ว่าถูกต้องร้องถูกต้องและปรบมือเข้าจังหวะ ได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ คราวนี้ครูบอสก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย